หมายถึงว่าสบายใจได้ว่างบประมาณที่ลงไปกับคณะกรรมาธิการยกร่างสปชที่ผ่านมากว่าพันล้านเนี่ยมันจะไม่สูญเปล่า
จะสูญได้ไงเรา
ไม่น่าไม่น่าจะสูญ
ไม่อย่าไปคิดตัวเลขแบบนั้นสิท่านคิดอย่างนี้เหรอท่านไปดูที่กับรัฐงบประมาณรัฐบาลที่ทำเรื่องน้ำมาเท่าไหร่ ที่ทำเรื่องอะไรอาชีพเท่าไหร่ กี่หมื่นล้าน ไม่เทียบอย่างนั้นบ้างล่ะ แล้วที่ผ่านมาล้มเหลวไหมเล่า มานั่งจับอยู่เนี่ยอะไรกฎหมายออกมาสามร้อยฉบับฉบับละสามล้านแพงเกินไปก็โถ่เอ้ย กฎหมายฉบับหนึ่งนะมีผลกับคนเจ็ดสิบล้านมันตีค่าได้ไหม หัดคิดแบบนี้บ้างสิเอาตรรกะมาคิด มันจะเสียหายได้ไงถ้าไม่เริ่มไม่มีสปชไม่มีกกทล่างจะรู้ไว้ว่าคนมันเป็นยังไงก็อยู่ คนอยากจะปองดองหรือยัง นักการเมืองอดีตนักการเมืองเป็นยังไง ผมว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา ใช้เงินไปผมว่าคุ้มค่านะ อย่างน้อยให้สังคมได้เรียนรู้ว่านี่แหละประเทศเรามันจะเป็นอย่างนี้อยู่ มันจบหรือยังเล่า ถ้ายังไม่จบท่านก็ต้องหาวิธีการแก้ปัญหาให้จบ ทำยังไง ไม่ใช่ผมก็ไม่เป็นไรใครไปทำก็เอาที่ ทำได้อย่างผมก็ทำไป ผมก็อยู่แค่รัฐธรรมนูญเขียนไม่แค่ไหนผมก็เขียนตามนั้นน่ะ ผมไม่ได้ต้องการเออให้ไม่ผ่านก็ได้ถ้าผมฟังผมพูดแต่ต้นจะรู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ ทั้งหมดเนี่ยคิดทั้งนั้นไม่ได้หยุดนิ่ง นะ ไม่ได้ control อย่างนี้อย่างงนใช้อำนาจสั่งการเอ่อปอปลาสองตัวอะไรก็เลอะเทอะหมด ก็ทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยทั้งนั้นแหละนะ แล้วก็ไม่เห็นจะได้อะไรกลับมาประเทศมันได้ ประชาชนได้ นะ ผมก็ต้องลงทุนของผมเหมือนกันชีวิตผมความเป็นตัวของผมความปลอดภัยของผมเนี่ยผมลงทุนไหมเล่า แล้วกำไรผมมีไหมไม่มี ผมมีอะไรรวยกว่าเดิมไหมไม่มี ทำไมไม่คิดแบบนั้น